Multiverse เราอาจไม่ใช่จักรวาลเดียว จักรวาลของเราคือทั้งหมดจริงหรือ มนุษย์เคยเชื่อว่า โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ต่อมาเรารู้ว่า ดวงอาทิตย์คือศูนย์กลางของระบบสุริยะ และดาราจากทางช้างเผือก ก็เป็นเพียงหนึ่งในกาแล็กซี่นับล้านบนท้องฟ้า แต่เมื่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า คำถามที่ยิ่งใหญ่กว่าก็เกิดขึ้น นั่นคือ แล้วจักรวาลที่เราอยู่ อาจไม่ใช่จักรวาลเดียวหรือเปล่า แนวคิดเรื่อง Multiverse หรือพหุจักรวาล ได้ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ต่อการมีอยู่ของตนเอง และอาจเป็นหนึ่งในสมมุติฐานที่ลึกลับที่สุดที่เคยมีมา Multiverse คืออะไร คำว่า Multiverse หมายถึง แนวคิดที่ว่า จักรวาลของเราอาจเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ จักรวาล ซึ่งอาจมีอยู่พร้อมกัน หรือแยกขาดออกไปโดยสิ้นเชิง แต่ละจักรวาลอาจมีกฎฟิสิกส์ที่แตกต่างกันไป บางแห่งอาจคล้ายเรา บางแห่งอาจต่างออกไปจนจินตนาการไม่ถึง รากฐานทางวิทยาศาสตร์ แนวคิด Multiverse ไม่ได้มาจากนิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับทฤษฎีฟิสิกส์จริง ๆ หลายแขนง เช่น ทฤษฎีบิ๊กแบงและการพองตัวของเอกภพ Cosmic Inflation อลันกูดเสนอว่า ช่วงเสี้ยววินาทีหลังบิ๊กแบง เอกภพขยายตัวด้วยความเร็วเกินจินตนาการ หากการพองตัวนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง อาจสร้างจักรวาลมากมาย ราวกับฟองสบู่ในมหาสมุทร ทฤษฎีสตริง เสนอว่าจักรวาลเรามีมากกว่า 3 มิติทางพื้นที่ และ 1 มิติของเวลา หากมิติเหล่านี้จัดเรียงต่างออกไป อาจก่อให้เกิดจักรวาลใหม่ที่มีกฎของมันเอง กลศาสตร์ควอนตัม Many Worlds Interpretation Hugh Everett เสนอว่า ทุกครั้งที่มีการเลือก หรือความเป็นไปได้เกิดขึ้น จักรวาลจะแยกออกเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง เช่น ถ้าเราตัดสินใจเดินซ้าย อาจมีจักรวาลอีกแห่งที่เราเลือกเดินขวา หลักฐานและข้อสงสัย แม้ยังไม่มีการพิสูจน์ Multiverse อย่างตรงไปตรงมา แต่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มชี้ว่า มีร่องรอยที่อาจบอกใบ้ถึงมัน เช่นความผิดปกติของพื้นหลังไมโครเวฟจักรวาล CMB ที่ดูเหมือนจะมีจุดเย็นผิดปกติ ซึ่งบางคนตีความว่าอาจเป็นผลจากการชนกันของจักรวาลอื่น กับจักรวาลเรา ค่าคงที่จักรวาลที่บังเอิญเหมาะสมต่อการก่อกำเนิดชีวิต บางคนมองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะมีจักรวาลมากมาย และเราอยู่ในจักรวาลที่เหมาะสมเท่านั้น แนวคิดพหุจักรวาลไม่ได้มีแต่ในวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนอยู่ในปรัชญา ในตำนานโบราณ หลายวัฒนธรรมเคยเล่าถึงโลกคู่ขนาน หรือแดนอื่น ในนิยายและภาพยนตร์สมัยใหม่ Multiverse ถูกใช้เพื่ออธิบายโลกคู่ขนาน ตัวละครที่มีหลายเวอร์ชั่น หรือเส้นเวลาที่แตกแขนงไม่รู้จบ สิ่งเหล่านี้สะท้อนความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ว่า ถ้าเลือกต่างออกไป ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร ข้อโต้แย้งและความท้าทาย นักวิทยาศาสตร์หลายคนโต้ว่า Multiverse ไม่สามารถพิสูจน์ได้ เพราะเราจะไม่มีวันก้าวออกจากจักรวาล เพื่อสังเกตจักรวาลอื่นโดยตรง บางคนเห็นว่าทฤษฎีนี้เป็นเพียงสมมุติฐานเชิงปรัชญาเท่านั้น ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ เพราะขาดการทดสอบได้จริง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ผู้สนับสนุนก็มองว่า แม้จะพิสูจน์ยาก แต่ Multiverse ช่วยอธิบายหลายปริศนาที่ฟิสิกส์ปัจจุบันตอบไม่ได้ ถ้ามีจริง ชีวิตเราจะหมายความว่าอย่างไร หาก Multiverse มีอยู่จริง นั่นหมายถึง เราอาจมีตัวตนอีกแบบที่ใช้ชีวิตต่างออกไปในจักรวาลอื่น ความจริงที่เราอยู่ตอนนี้เป็นเพียงหนึ่งในความเป็นไปได้ของเส้นทางชีวิต และคำถามใหญ่คือ เรามีอิสระในการเลือกจริงๆ หรือเพียงดำเนินไปตามการแยกสาขาของจักรวาล บทสรุป จักรวาลเดียว หรือมากกว่านั้น จนถึงตอนนี้ Multiverse ยังเป็นเพียงทฤษฎีที่น่าตื่นตาตื่นใจ บางคนมองว่ามันคือการไขความลับจักรวาล บางคนกลับมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าที่เกินกว่าหลักฐานจะรองรับ แต่ไม่ว่าจริงหรือไม่ ความคิดที่เราไม่ใช่จักรวาลเดียว ก็ทำให้เราตระหนักถึงความเล็กน้อยของตัวเอง และกระตุ้นให้เรายังคงตั้งคำถาม สำรวจ และค้นหาความหมายของการดำรงอยู่ เพราะบางที ความลึกลับที่แท้จริง อาจไม่ใช่ว่า Multiverse มีอยู่หรือไม่ แต่การเดินทางของมนุษย์ในการหาคำตอบนั้นต่างหาก